สวัสดีครับพี่น้อง ทองเบส ทับถนนครับผม มื้อนี้เป็นวันพระนะครับผมพี่น้อง นุ่นน้อยกะชวนทองเบสมาปฏิบัติธรรมครับผม อยู่วัดบึงเกาะแก้วมณีสังวาล อำเภอคำชะอีครับผม จังหวัดมุกดาหารนะครับผม เมื่อคืนมาแต่งานอยู่สว่างแดนดินครับผม อยู่สกลนครครับผม กะนอนอยู่สว่างครับเมื่อคืน แต่ว่ามาฮอดนี่กะช่วงบ่ายครับผม ตอนนี้อยู่มุกดาหารนะครับพี่น้อง อยู่ภายในวัดครับ ตอนนี้เพิ่งสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วครับผมพี่น้อง มาปฏิบัติธรรม 3 วัน 4 วัน 3 คืนครับผม พี่น้อง ครับ เป็นบรรยากาศในวัดนะครับผม เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนุ่นน้อยครับ พี่น้อง บรรยากาศในวัดครับผม ทางพุ้นก็เป็นหม่องอยู่หม่องเซาหม่องพักของหม่องที่ปู่เพิ่นอยู่ครับ ปู่หนาวครับ อันนี้เป็นทีมคุณแม่กับน้องๆครับ เพิ่นกำลังถ่ายคลิปครับ <laughs> สุดยอดเลยครับ อันนี้ครับพี่น้อง อันนี้เป็นหม่องอยู่หม่องเซาของนุ่นน้อยกับทองเบสนะครับผม นี่ละทางโลก 3 วันครับพี่น้อง ธิดาพร นี่ครับพี่น้อง ฮัลโหล นี่พี่น้อง ตอนนี้กำลังจะกินขนม ถือศีล เฮาก็สวดมนต์แล้วครับ พี่น้อง บรรยากาศแบบดี
บรรยากาศดีมาก ลมว่อยๆ
ลมว่อยๆ ฝนรินครับ ตอนเฮาอันนี้ ตอนเฮาออกไปสวดมนต์เมื่อกี้ ธิดาพรกำลังกินขนม อันนี้ถือศีลห้านะครับ ก็กินได้ครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งหม่องที่นุ่นมารำครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ว่าแม่นโฮมสเตย์พี่น้อง หม่องปฏิบัติธรรม ขอบคุณสำหรับปู่หนาวนะครับผม ที่ช่วยอุปการะสถานที่ให้ทองเบสกับนุ่นน้อย โอ้ย จะแม่น มันแม่นอยู่คอนโดเอาโลดพี่น้อง สบายครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำทางวัดนะครับ ตอนนี้เป็นวัดบึงเกาะแก้วมณีสังวาลครับ นั่นแม่ทิพย์กำลังอันนี้อยู่ครับ กำลังทำความสะอาดครับ เณรน้อย <laughs> เณรน้อยกำลังฝึก เณรน้อยฝึกสมปูนแล้ว พี่น้อง บรรยากาศภายในวัดครับ ครับ หม่องนี้ก็เป็นหม่องทำอาหารแนวกินของทีมงานแม่ๆเพิ่นนะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนี่ครับ โอ้ สวยงามมากครับ สาธุเด้อ นะครับพี่น้อง งามครับ ปู่หนาวครับ ปู่หนาวกำลังนอน พักผ่อนครับ ปู่หนาวเพิ่นพักผ่อน ครับพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามคลิปทองเบสกับนุ่นน้อยเล่นแสดงอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่ครับ เล่นแสดงถวายเพิ่น ทั้งบวงสรวงปู่ดำแสนสิริจันทราครับ แล้วก็มื้อที่เล่นอยู่ที่ว่าเล่นกลางน้ำ เล่นอยู่หม่องหั้นครับพี่น้อง ถวายแม่ธรณีครับ อยู่หม่องหั้นครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศลมเย็นว่อยๆ พี่น้อง หม่องจอดรถพุ้น ทองเบสกับนุ่นน้อยย่างมาพี้แหละครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างครับ เพิ่นสิเฮ็ดลานครับ กำลังสิเฮ็ดลาน คือสิบ่บาปดอกเนาะ ใส่เณรน้อยเพิ่นว่า <laughs> เนี่ยครับ ตอนนี้กำลัง เพิ่นสิสร้าง เพิ่นสิเฮ็ดลานครับพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นครับพี่น้อง เฮาก็สิสุดทุกทางครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางโลก ทางธรรมครับ ทางโลกเฮาก็ทางดนตรี ทางหมอลำ เฮาก็ไปให้มันสุดครับ ไปให้มันสุดไปเลยครับผม ทางธรรมเฮาก็มาให้มันสุดครับพี่น้อง ไปให้มันสุด เล่นให้มันสุดซุอย่างครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวย่างเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ลมเย็นว่อยๆ ดีคัก เดี๋ยวสิพาย่างไปเล่นกลางน้ำครับผม เป็นเกาะกลางน้ำนะครับผม หม่องทางข้างก็เป็นรถ มันจะเป็นน้ำอ้อมเกาะไว้ครับ อันนี้เป็นเกาะครับพี่น้อง บรรยากาศดีคัก ครับพี่น้อง ก็เป็นครั้งแรกของทองเบสนะครับ ที่มาปฏิบัติธรรม ได้สวดมนต์ ได้นั่งสมาธิครับ ก็รู้สึกอิ่มครับพี่น้อง อิ่มในที่นี้ก็คือมันก็อิ่มคนละอย่างเนาะ เฮาก็อิ่มบุญครับ ทำแล้วอะไรที่มันสบายใจ เฮาก็เฮ็ดไปโลดพี่น้อง ถวายบุญแนมบ่เห็นโต แต่ว่าเฮารู้สึกว่าเฮาอิ่ม เฮาก็เฮ็ดไปครับพี่น้อง ความสุขของเฮาเนาะ นี่ครับพี่น้อง หม่องนี้เป็นหม่องที่ทองเบสมาเล่นอยู่เวทีเกาะกลางน้ำมื้อนั้นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หม่องนี้เป็นหม่องที่แสดงมื้อเกาะกลางน้ำมื้อนั้น เพิ่นก็จัดสถานที่ยาวไปฮอดพู้น ย่างลงมานี่ โอ้ ม่วนคักพี่น้อง มื้อนั้น ครับ บรรยากาศลมเย็นวอยๆ ครับ พาย่างไป เรียนพี่ก่อนจักบาทก่อน อยู่นี่ผู้ใดอยากมาปฏิบัติธรรมครับผมอยากมา ร่วมถวายบุญ หรือว่าอิหยังต่างๆครับผม มีองค์ปู่พญานาคองค์ย่าพญานาค ให้กราบสักการะครับอยู่นี่ มี พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณครับอยู่ทางหน้าก็มีครับพี่น้อง ที่มื้อนุ่นมาลำบวงสรวงมื้อนั้นก็ลำอยู่ทางหน้าครับ ตรงนี้นะครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ก็มีปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนาไฟ ครับ ปู่ฤาษี ต่างๆครับ มีหลายครับพี่น้อง คือทางเข้าวัดนะครับกองยาวมากอะขนมาตั้งแต่พุ่นแล้วพี่น้องมื้อนั้นจอดรถอยู่พุ่นขนลงมา มาเล่นแสดงถวายเพิ่นครับพี่น้องม่วนกุ๊บ ผู้ทรงก็ทรงเทวดาฟ้อน ทุกทางครับพี่น้องไปให้มันสุดครับ เขาตัวได้ครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ เสียงไก่ เก็บบ่ได้ใส่เกิบมาพี่น้องย่างมาโลด นะครับผมมีองค์พ่อ พระศิวะ มีครับพี่น้อง มีเบิดครับมี ปู่หม้องเฮาสิย่างจงเดินจงกรม ครับ พี่น้องเฮาสิพาย่างไปพุ้น พาย่างไปหาธิดาพรก่อน นี่เปเปอร์ครับพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปเปเปอร์มื้อนั้น นี่ พี่น้องจำน้องเปเปอร์ที่เพิ่นอยู่ในคลิปได้บ่เพิ่นส่งมื้อนั้นฟ้อนคักคัก สวัสดีครับเปเปอร์สวัสดีครับ มีแต่คนถามหาเปเปอร์มื้อนั้นเอาคลิปลงมื้อนั้นเขาก็ว่าคือฟ้อนเป็นตาม่วนแต่เขาว่า
ไม่เลยใครฟ้อนเหรอฟ้อนไม่เป็น
คักหลายครับ อ๋อเปเปอร์ว่าฟ้อนบ่เป็นพี่น้องว่าซั่น เขาย้านแพพังอะนะมื้อนั้นว่าซั่น พาไปเก็บเมืองธิดาพรอีกรอบก่อน นอนเว็นครับพี่น้องบัดนี้ ทำอะไรแฟน แฟนทำอะไร กินขนม พี่น้องกำลังกินขนมครับตอนนี้
ตำบักหุ่งเลย
โอ้ย สวดพี่แคทมี่มา เบิ่งพี่น้องกินขนมเบิ่งวิวชิลๆครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวสิขอตัวพักผ่อนซะก่อนครับพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมเป็นเวลา3วันนะครับผมเราจะอยู่ วัด ตรงนี้นะครับแล้วเราก็สิกลับไปเฮ็ดงานเราต่อเนาะ ก็ฝากขอบคุณพี่น้องครับผมที่คอยให้กำลังแรงใจเด้อครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิอัปคลิปอิหยังต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องบ๊ายบายครับ